เราก็จะได้แง่คิดดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพ แต่วันนี้ในนามของผู้อำนวยการจินเวลเนสคลินิกโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง
ค่ะ ค่ะ มีทั้งการเช็คและมี solution แบบ Quick Win นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้วิตามินนะคะ
ครับผม
องค์รวมค่ะ อันนี้คือสิ่งที่
ครับผม
Gene Wellness ทำ
ครับผมนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงคำว่า wellness นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยไปกับหมออ้อม
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องป่วย
ใช่ค่ะ
ป้องกันไว้ก่อนแวะมาคุยกันได้
แวะมาคุยกันได้เลย ใครที่เอ๊ะ มีความมีต่อมหรือเปล่าอ่านะคะ
ครับผม
หรือในกลุ่มของคนที่มีความเสี่ยงก็มาลดความเสี่ยงซะ
ครับ
แล้วก็มาเพิ่มการ
คุณพ่อหรือกระทั่งคุณลูกจริงๆได้หมดเลย
ค่ะ
ครับผมนะครับซึ่งหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นั่นก็คือ
ใช่ค่ะ
The Power of Health
senior สุด
วัยรุ่นสุด วัยรุ่นสุด
วัยรุ่น ซึ่งคำนี้มันจะเหมาะเรื่องของหกศูนย์แปดอะไรนี่ใช่ไหมเรา cut off ที่หกก่อนแล้วกัน
ครับ
เนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้ retire ไม่ได้หมด
ให้พูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานนิดนึงค่ะ
ครับการจัดงานในวันนี้นะครับ ใช้ชื่อว่า Health and Wellness Fair นะครับ เป็นการจัดงานที่มุ่งหวังว่าจะให้ประชาชนโดยทั่วไปนะครับ
มองตรงเลยค่ะ
ตระหนักถึงการดูแลสุขภาพของตนเอง โดยเฉพาะการป้องกันโรคต่างๆนะครับเพื่อ จะทำให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดี เวลาที่เรามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นก็ยังคงมีสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นในการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นการให้ความรู้ ในเรื่องของการป้องกันโรคนะครับการดูแลสุขภาพที่ดีทำอย่างไรถึงจะไม่ให้เราเจ็บป่วยเมื่อเรามีอายุยืนนานขึ้น
ซึ่ง
ค่ะเอ่อ อะไรนะ ถามนี้
คุณหมออ้อมค่ะ
สคริปต์ค่ะ
ในส่วนของการจัดงาน Health Transformation นะคะ
ค่ะ
เอ่อดูแลเรื่องสุขภาพอ่ะอาจารย์ช่วยเอ่อกล่าว
อ่า สำหรับ The Power of Health Transformation นะคะ คือเป็นที่ทราบกันว่างานส่งเสริมสุขภาพเนี่ย เป็น Health Literacy หรือสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ที่จะต้องอยู่ในมนุษย์ทุกคนในการที่จะเป็นพื้นฐานในการดูแลสุขภาพนะคะ แต่มีเคล็ดลับอะไรอย่างไรล่ะ ที่ทำให้เราอ่ะมีกำลังใจเพื่อไปสั่งกำลังของกายอะค่ะ ในการขับเคลื่อนตัวเองให้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ ทางโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองแล้วก็ Gym Wellness Center นะคะ ก็อยากที่จะมอบเคล็ดลับนี้ด้วยนะคะ จากประสบการณ์ของการดูแลคนไข้กันมามากมายนะคะ ว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองกันได้อย่างไร เพื่อประโยชน์ของสุขภาพที่ยั่งยืนค่ะ Health is Wealth นะคะ
คาดหวังอย่างไรในส่วน
ค่ะคาดคาดหวังยังไงกับงานในครั้งนี้อะคะ
เราก็คาดหวังว่าประชาประชาชนเนี่ยนะครับที่เข้ามาร่วมงานหรือว่าดูทาง Facebook Live ของทางโรงพยาบาลนะครับจะมีความเข้าใจว่าโรคบางโรคเนี่ยนะฮะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นถ้าเรามีความรู้ในการที่ดูแลตนเองแล้วก็มีวิธีการในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคเหล่านั้นขึ้นนะครับ
แปลงตัว
เพราะว่าตั้งแต่เกิดมานะครับโดยเฉพาะตั้งแต่อายุสามสิบปีขึ้นไปเราจะเริ่มมีความเสื่อมจากทางสภาพร่างกายของเรา แต่ว่าเรามีวิธีการในการที่จะชะลอความเสื่อมแล้วก็สามารถที่จะป้องกันโรคจากความเสื่อมของร่างกายได้ คาดหวังว่าจะมีความรู้ทางด้านนี้แล้วก็เข้ามาใช้บริการไปหาคุณหมอคนไหนนะครับไปทานอาหารเสริมนะครับออกกำลังกายดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับก็จะสามารถป้องกันโรคต่างๆได้
ในการเปลี่ยนแปลงสุขภาพแบบ Health Formation เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็เริ่มต้นนะคะ สาม สามเรื่องเลยนะคะ เวลาหมอจะสอนคนไข้ก็คือตัวตนของเราอะเป็นผลพวงของสิ่งที่เรากิน ดังนั้นการที่เรารู้ว่าเราควรจะต้องกินอะไรหรือไม่กินอะไรนะคะ โดยผ่านการรับรู้จากการ อ่า check up ผลเลือดนะคะ มีสัญญาณเตือนอะไรของร่างกายให้เรียนรู้การกินนะคะ อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคือตัวตนของเรามาจากสิ่งที่เราคิด ดังนั้นสิ่งที่เราคิดถ้าคิดดีคิดบวก เชื่อเหลือเกินค่ะว่าจะเป็นพลังที่ดีงามนะคะ ที่จะมาสั่งตัวเองให้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวตนของเราเป็นผลพวงของสิ่งที่ลงมือทำค่ะ ดังนั้นการที่เรา action อะไรลงไป ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การมองสิ่งดีๆต่อผู้คน หรือกระทั่งการที่แชร์เข้าสู่สังคมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราลงมือทำได้อย่างยั่งยืนค่ะ ก็จะเป็นสามส่วนด้วยกันค่ะ
ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากให้เชิญชวนคนไทยดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ Health is Wealth นะคะสมัยนี้จะต้องพูดว่าความมั่งคั่งที่ยั่งยืนคือสุขภาพดีเป็นพื้นฐานเลยค่ะเหมือนถุงเงินถุงทองที่ไม่รั่วนะคะค่ะถ้าเกิดว่าถุงเงินถุงทองของเราไม่รั่วเนี่ยเราทำงานก็ทำได้ทุกวันเราทำอะไรต่างๆก็จะได้จินตนาการหรือสิ่งที่เป็นช่องทางในการหาเลี้ยงชีพได้เยอะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกิดจากพื้นฐานสุขภาพที่ดีพร้อมทั้งกายและใจรวมไปถึงสมองและภูมิต้านทานด้วยค่ะก็ฝากมาดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะคะปีนี้เป็นปีของ Health is Wealth จริงๆค่ะ
ของขวัญที่ดีที่สุดนะครับคือสุขภาพที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ